สวัสดีค่ะ สงสัยใช่ไหมทำไมบรรยากาศแปลกๆนะคะ ก็มาอัดที่ห้องยายนะคะ เพราะว่ายายแบบ ไม่ค่อยได้มานะคะ ก็เลยมาอัดนะ เพราะว่าแบบเหมือนแบบเป็นห้องแบบนอนสำหรับรับแขกอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ยายก็จะมานอนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ 2-3 วันประมาณนี้ ค่ะ ก็เปิดให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าด้านหลังก็รกอยู่เนาะ ค่ะ ก็ เอ้ยตั้งกล้องไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บโอเคค่ะ ก็วันนี้ค่ะจะมาบีบ ขึ้นชื่อว่าบีบก็ต้องเป็นสกุชี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดรับคำถาม Q&A ค่ะ หลายคนเดี๋ยวจะบีบสกุชี่ไปด้วยนะคะ เพื่อความฟินนะคะ ก็คำถามว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จัก ฮะ Q&A คืออะไรก็คือ question and answer นะคะ ก็คือแบบ คนถามแล้วเราก็ตอบ แบบถามอยากถามอะไรเราก็ถามได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปตอบกันนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เขียนว่า hashtag อะไรดีอะ hashtag Asknonny ละกัน ASKNONNY นะคะ ก็มีคำถามอะไรถามได้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ติด hashtag Asknonny นะคะ โอเค ก็แบบอยากจะถามเช่นอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรชอบเรียนโรงเรียนอะไรสกุชี่อะไรประมาณมาสกุชี่ชิ้นแรกสกุชี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ ใครมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ก็มาแค่นี้แหละ มาเปิดรับคำถาม Q&A แล้วเดี๋ยวเราจะแบบเลือกคำถามที่เราตอบได้ก็คือน่าจะตอบทั้งหมดเลยแหละ เลือกคำถามที่เราตอบนะคะ มา อัดคลิปตอบคำถาม Q&A เนาะ ค่ะ คอมเมนต์ เลยนะคะ ใครมีคำถาม
ง่ายใช่ไหม เดี๋ยวก็มีคนมาปิดให้เองอะ
น่ารัก ถุงระเบิด ค่ะก็ เราจะถามว่าอันนี้มันคือมัชเมลโล่หรือว่ามันเป็นบันธรรมดาไม่แน่ใจนะคะ ใครรู้คอมเมนต์นะคะ แต่ไม่ต้องแฮชแท็กเนาะ เขามีเป็นนี่เลย แมวน้ำภูนิมารุ โอ้โห เล็บนี่คือดำมากผสมสีสลาม
เรากำลัง
สโล
ในป่าฉันจะถามใครบางคนว่าจะออกไปจากป่าได้ยังไง ฟังนะ
นะคะก็มีเป็นปังยาว เป็น Italian bread ไม่ใช่แล้ว เป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ สติ๊กเกอร์ คือชอบบีบสกุชชี่ บันเนโซหน้าแลบลิ้นนะคะ โอ้โห เล็บนี่แบบสภาพ โล แพ็กเกจ คาเฟ่ดีเอ็นแท็ก สติ๊กเกอร์ แล้วก็ ลายเส้น สโลเวอร์ ตำหนิ โอ้ my god เราบีบเยอะเป็นเหรอ ตำหนิ นี่นะคะตำหนินะ บีบอย่างเมามัน ทีนี้ก็ชอบบีบนะ คือมันบีบยากอากาศมันเข้า บีบให้อากาศออกก่อน ค่ะ ก็ ใครมีคำถาม Q&A คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ค่ะ ก็ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์
สกูปี้
นี่